เจ้าตี้เจ้าฐาน เตวบุตรและเตวดา สรรพสัตว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าตังหลาย ว่าสันนั้นแต๊ดีหลี ผละอานิสงส์ผลตานตังหลาย มวลฝูงนี้ตี้ได้ออกจิตออกใจ๋ได้กระตำบำเพ็ญไว้ดีแล้ว ไปเถิงเมื่อเจ๊าหื้อเป๋นข้าวงาย ไปเถิงเมื่อขวายหื้อเป๋นแผ่นเสื้อแผ่นผ้า ไปเถิงเมื่อลุนปุนละ หื้อเป๋นข้าวติ๊บน้ำติ๊บ 10 ประก๋าน ก็ขอหื้อเขาเจ้าเขาต้านตังหลายผู้ตี้ล่วงลับดับต๋ายไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า ตี้ได้ขีดเอาลายหมายเอาจื้อมากู้คู่กู้นามนั้น จุ่งหื้อได้ฮับได้กิ๋นได้เสวยได้บริโภคได้ป๊นตี้ยาก ได้พรากตี้ตุ๊กข์หื้อได้เถิงสุขไปในตี้กากาละบัดนี้ยามนี้ แม่นว่าได้อยู่ตี้สุขตี้ดีตี้จอบตี้ประกอบในธรรมแล้ว ก็ขอจุ่งไหว้กลับมาปกห่มเกล้างำหัว อำนวยอวยโจค อำนวยอวยปอน สังปี้ปักฮักษายังตนตั๋วมูลศรัทธาท่านผู้อำนวยก๋านพงพันธ์ เพ็งวงศ์ พร้อมกับด้วยคณะครูเจ้าหน้าตี้จุผู้จุคน พร้อมกับด้วยนักเรียนโรงเรียนม่วงไข่พิทยาคม จุผู้จุคน หื้อได้อยู่เย็นเป๋นสุข สะขุ่มจุ่มเนื้อเย็นใจ๋ มีโจคมีชัย มีอายุมั่นขวัญยืน แม่นจักต้องบ้านเตียวเมืองขึ้นเหนือล่องใต้ ไปนานาทิศา วันตกวันออก ขอกใต้หนเหนือ พายัพพายีหอระดี อีสานหนังอันก็ดี ก็ขอจุ่งหื้อได้อยู่รอดปลอดภัย กาดแคล้วจากภยันตรายตังหลายนานาต่างๆ แล้วจุ่งกลับก๋ายเป๋นตี้ปิยะมโนรมมาฮักหุมแก่คนและเตวดา ต้าวพญามหากษัตริย์ มนุษย์ญิงจาย สมณะเจ้าจีพราหมณ์เจ้าตังหลาย ไปใจ๋ๆ นั้นจุ่งจักมีอายุวัฑฒโก จุ่งหื้อมีอายุมั่นยืนยาวสุขยิ่ง ธนวัฑฒโก จุ่งหื้อมีเข้าของมากพร้อมทุกสิ่ง อุฬารสิริวัฑฒโก จุ่งหื้อมีสิริแปดประก๋านครบถ้วน ยสวัฑฒโก จุ่งหื้อมียศเหลือล้นคนจม พละวัฑฒโก จุ่งหื้อมีก๋ำลังอันอุดมตังภายในและภายนอก วัณณวัฑฒโก จุ่งหื้อมีผิวพรรณงามถูกหมอกปอต๋า สุขวัฑฒโก จุ่งหื้อได้จ๋ำเริญยิ่งสุขา โหนตุ สัพพทา จุ่งจักมีในกาละทุกเมื่อนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี เอา ต่อไปกรวดน้ำ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วะฑันตุ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง โส ญาติธัมโม จะอายังนิตจิตโตเปตนาปุจาจักตาอุลลาภรัญจะภิกขุนามะนุปาตินังตุเมหิ ปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติปวะตุสัพปมังกลังละขันตุสัพปเตวตาสัพพพุทธานุภเวนะ สัพพนัมมานุภเวนะสัพพสังฆานุภเวนะสัตตาสุถิงภวันตุเต
วันนี้คณะครูนักเรียนและก็ นักการบุคลากรทุกฝ่ายของโรงเรียนม่วงไข่พิทยาคมจากกิจกรรมการแข่งขันกรีฑาสีและจัดผ้าป่าสามัคคีเพื่อที่จะ นำเอาปัจจัย นะครับไปพัฒนา โรงเรียนเพื่อที่จะขอ ประเมินเป็นโรงเรียนพระราชทานนะครับในระดับ ภาคต่อไป เพราะฉะนั้น ขอเมตตาพระคุณเจ้านะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พระคุณเจ้ารับไปแล้ว ก็กระผมในนามของคณะครูและนักเรียนทุกคนใครขอประทานอนุญาตนะครับขอท่านได้มอบเงินจำนวนนี้ให้กับโรงเรียนเพื่อที่จะได้นำไปใช้ในการพัฒนาโรงเรียนต่อไปขอได้โปรดอนุญาตด้วย
อย่างละ อ้าวอนุญาตให้เอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์บ่มีอย่างแล้วนะ
ครับผม
ครับลำดับต่อไป
กระผมในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ขอกราบขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ปิดจัดการแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียนม่วงไข่พิทยาคม บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านมอบรางวัลให้กับนักกีฬาแต่ละหน่วยสี และทำพิธีปิดการแข่งขันต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
เขียวครับ ส่งตัวแทนมารับเลยครับ ชนะที่หนึ่ง ได้แก่สีเหลืองครับ เรามอบแค่2รางวัลนะครับแต่ละรุ่น ครับต่อไป กรีฑาระดับม.1 หญิง ชนะที่2ได้แก่สีเหลืองครับ ชนะที่1ได้แก่สี แสดครับ สีไหนได้รางวัลก็เฮดังๆกันนะครับ ต่อไปกรีฑาระดับม.2 ม.3 ชาย ชนะที่2ได้แก่สีเขียวครับ ชนะที่หนึ่งได้แก่สีแดงครับ ต่อไปเป็นกีฬาชายม.ปลาย ชนะที่สองได้แก่ สีแสดครับ ชนะที่หนึ่งได้แก่สีเขียวครับ ต่อไปกีฬาม.ปลายหญิง ปรากฏว่าชนะที่สองมีสองสีนะครับคะแนนเท่ากัน นะครับม.ปลายหญิง นะครับคะแนนเท่ากันสองสีให้มารับพร้อมกันเลยนะครับ ชนะที่สอง กีฬาหญิงม.ปลายได้แก่สีแดงและแสดครับ ใครมาก่อนได้ถ้วย มารับพร้อมกันเลย <laughs> รับทั้งคู่ครับรับทั้งคู่ครับเนื่องจากว่าคะแนนเท่ากันทั้งหญิง <laughs> ประเภทหญิงครับ ประเภทหญิงให้หญิงรับก่อน ครับ <laughs> ส่วนชนะเลิศม.ปลายหญิงได้แก่ สี เหลืองครับ
1 2 3ขอตัวนี้นะ
ครับต่อไปเป็นผลการแข่งขันกีฬา ชนะเลิศ ฟุตบอลชายม.ต้นได้แก่สีเหลืองครับ รองชนะเลิศได้แก่สี แดงครับ ต่อไปฟุตบอลชายม.ปลายเนื่องจากว่าเวลาแข่งขันไม่พอนะครับ ก็เลยให้คู่แข่งขันทั้งคู่ นะได้แชมป์ร่วม นะครับฟุตบอลชายม.ปลาย ได้แชมป์ร่วม ระหว่างเหลืองกับเขียวครับ ใครมาก่อนได้ก่อน <laughs> เนื่องจากเวลาการแข่งขันไม่พอนะครับเราจำเป็นต้องให้ครองแชมป์ร่วมนะครับ ต่อไปฟุตบอลหญิงรวม <laughs> เนื่องจากเวลาไม่พอนะครับ รองชนะเลิศฟุตบอลหญิงรวมได้แก่สีเสดครับ และชนะเลิศได้แก่สีแดงครับ ครับต่อไป ตะกร้อมอต้นชาย รองชนะเลิศได้แก่สีแดงครับ ชนะเลิศได้แก่สีเขียวครับ ครับเราให้เฉพาะที่หนึ่งกับที่สองนะครับ ต่อไปตะกร้อมอต้นหญิง รองชนะเลิศได้แก่ สีแดงครับ สีไหนจะได้เสียงเฮมากกว่ากันนะครับ ชนะเลิศได้แก่สีเหลืองครับ ต่อไป ตะกร้อม.ปลายชาย ตะกร้อม.ปลายชายนะครับรองชนะเลิศได้แก่ รองชนะเลิศตะกร้อม.ปลายชายได้แก่สีเหลืองครับ และชนะเลิศ ตะกร้อม.ปลายชายได้แก่ สี แดงครับ ต่อไปตะกร้อม.ปลายหญิงนะครับ รองชนะเลิศได้แก่สีเขียวครับ โอ้สีเขียวนานๆเฮทีเบาไปหน่อยนะ และชนะเลิศได้แก่สีแดงครับ ต่อไป วอลเลย์ชายมอต้นนะครับ
มองไปเดี๋ยวกูวิ่งเด้อ
รองชนะเลิศได้แก่สี แดงครับ ชนะเลิศได้แก่สีเหลืองครับ ต่อไปวอลเลย์บอลหญิงมอต้น รองชนะเลิศได้แก่สี แสดครับ และชนะเลิศได้แก่สีเหลืองครับ ส่วนวอลเลย์บอลชายม.ปลาย เนื่องจากเวลาไม่ทันอีกเช่นเดียวกัน จำเป็นต้องมอบให้ทั้งคู่ไปเป็นทีมชนะเลิศ ได้แก่ สีเขียวกับเหลืองครับ อ้าว มอบให้ทั้งสองถ้วยเลยครับพอดีถ้วยรองด้วยถ้วยชนะเลิศมอบไปเลยแย่งกันคนละถ้วย เอาถ้วยรองใครมาที่หลังเอาถ้วยรองไป <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> ต่อไปวอลเลย์ม.ปลายหญิง เนื่องจากเวลาไม่พออีกเหมือนกันนะครับก็เลยให้แชมป์ร่วม นะครับใครมาก่อนได้ถ้วยชนะเลิศใครมาที่หลังได้ถ้วย <laughs> รอง สีที่ชนะเลิศได้แก่สีแสดกับเหลืองครับ อ้าวสองใบเลยครับมอบสองใบเลย จะได้รู้ว่าสีไหนได้ถ้วย จำนวนเท่าไหร่ นะครับ ต่อไปรางวัล ขบวนพาเหรดครับ รางวัลขบวนพาเหรด ครับมอบเงินรางวัลด้วยใช่ไหมครับ ขบวนพาเหรดมอบเงินรางวัลด้วยนะครับถ้วยรางวัลด้วยนะครับ จะประกาศ เอาไว้ใช้ในสีนะครับตอนนี้นี่จะมอบให้ชนะเลิศใช่ไหมครับ ชนะเลิศแต่ผมจะประกาศจาก อันดับที่3ก่อนนะครับ อันดับที่3นะครับ ถ้วยที่3ก่อน ไม่มีนะครับ ขบวนพาเหรดชนะที่3ได้แก่สีเขียวครับ ต่อไป สีที่เหลือรอลุ้น ชนะที่สองได้แก่สี เหลืองครับ ส่วนชนะเลิศจะมีเงินรางวัลด้วยแล้วก็ถ้วยรางวัลด้วย เงินรางวัล 3,000 บาทนะครับเงินรางวัล 3,000 บาท ระหว่างสีอะไรกับสีอะไรนะที่ยังเหลืออยู่ แสดกับแดงใช่ไหมครับจะเอาสีอะไรดี สีที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ สี แดงครับ ต่อไปกองเชียร์นะครับกองเชียร์ จะประกาศ สำหรับเงินนั้นเอาไปใช้ส่วนรวมนะครับไปใช้ในกองสีของเรา จะประกาศจากอันดับ3ก่อนนะครับ กองเชียร์อันดับ3ได้แก่ สี อะไรดีเหลืองครับ รองชนะเลิศนะครับรองชนะเลิศได้แก่สี อะไรดี แสดครับ ส่วนที่หนึ่งสีอะไรกับสีอะไรยังไม่ได้ เขียวกับแดงใช่ไหม จะเอาสีอะไรดีมีเงินรางวัลด้วยนะครับ มีเงินรางวัลด้วยสีอะไรดี สีที่ชนะได้แก่สีเขียวครับ กองเชียร์นะครับกองเชียร์ ต่อไปเชียร์ลีดเดอร์ เชียร์ลีดเดอร์ เชียร์ลีดเดอร์นะครับ จะประกาศจากอันดับ3ก่อนนะครับ ชนะที่3เชียร์ลีดเดอร์ได้แก่สีแดงครับ รองชนะเลิศได้แก่ สีเขียวครับ เชียร์ลีดเดอร์นะครับ ส่วนที่หนึ่งนั้นจะมีเงินรางวัลด้วยนะครับ อีกเท่าไหร่นะครับ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาท เหลือสีอะไรครับสีอะไรครับไม่ได้ สีที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งและได้รับเงินรางวัล 3,000 บาทได้แก่สี เหลืองครับ ส่วนถ้วยรางวัลสุดท้าย ไม่มีแต่มีเงินรางวัลนะครับเท่าไหร่นะครับ คะแนนรางวัล 3,000 บาท นะครับ 3,000 บาท มีรางวัลเดียวรวมรางวัลนะครับสีที่ชนะ กีฬารวมนะครับ กีฬารวมนะครับได้แก่สีแสนครับ ครับก็ได้รับเงินรางวัลอย่างเดียวนะครับ ครับและขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวปิดการแข่งขันครับ
ประธานจัดการแข่งขัน นักกีฬาทุกกลุ่มสี คณะครู และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้รู้สึก เป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็นประธาน ในพิธีปิดการแข่งขัน กรีฑาสีภายในของโรงเรียนม่วงไข่พิทยาคม ประจำปี 2552 ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับทุกกลุ่มสีที่ได้รับชัยชนะ ผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในครั้งนี้ จากการที่ ได้เฝ้าดูพวกเรา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านไปก่อนการจัดกิจกรรมการแข่งขัน และการจัดกิจกรรมการแข่งขันในวันนี้ รู้สึกชื่นชม กับพวกเราทุกคนคณะกรรมการจัดการแข่งขันคณะกรรมการนักเรียนหัวหน้ากลุ่มสีคณะกรรมการกลุ่มสี ตลอดจนกระทั่งคุณครูที่ปรึกษากลุ่มสีทุกกลุ่มสี ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ดำเนินกิจกรรมต่างๆด้วยความรักความสมานสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทำให้การจัดกิจกรรมการแข่งขันกรีฑาสีของพวกเรา ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุตามวัตถุประสงค์ ที่พวกเราได้วางไว้ร่วมกัน ด้วยความชื่นชม ประการแรก คำว่า ประการที่สอง เก่งทำ นอกจากคิดเก่งแล้วเรายังได้นำเอาความคิดเหล่านั้นมาทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งอัฒจันทร์เชียร์ในเวลาสั้นๆก็สามารถที่จะตกแต่งอัฒจันทร์ได้อย่าง มีความคิด ที่สร้างสรรค์และคืนนี้บอกว่าขอถึง1 ทุ่มไปไปมามาทำงานถึง3 ทุ่ม เมื่อเช้านี้ก็ยังไม่เสร็จดี แต่ก็ปรากฏว่าเชียร์ได้ดีอย่างยิ่งนะครับทุกกลุ่มสีก็ขอชื่นชมด้วย เก่งนำเสนอ ด้วยระยะเวลาด้วยเงินงบประมาณ แต่เรา ไม่ได้มีความท้อถอย ในการที่จะเสนอผลงานต่างๆออกมาอย่างดีเยี่ยมอย่างเช่นในวันนี้ก็ขอชื่นชมพวกเราเป็นกรณีพิเศษ คิดว่าจากการที่พวกเราได้จัดกิจกรรมในวันนี้ คงจะเป็นแนวทางในการที่จะช่วยให้พวกเราช่วยกันคิด ช่วยกันทำช่วยกันนำไม่ไกลเกินฝันของพวกเรา เพราะจากการที่ได้เฝ้ามองการทำงานของทั้งคณะครู และนักเรียนทุกคนต่างมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาต่างๆ เราก็ช่วยกันคิด ช่วยกันที่จะหาวิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านั้น ช่วยกันสรรสร้าง ช่วยกันหาวิธีการที่จะดำเนินงาน หากมีพบอุปสรรคปัญหาใดๆ ก็ขอให้ช่วยกันแก้ไข และอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นก็จะถูกพวกเราแก้ไขและสามารถทำให้งานต่างๆของเราดำเนินไปด้วยดี ขอขอบคุณ คุณครูทุกท่าน คณะกรรมการทุกฝ่าย คณะกรรมการนักเรียน คณะกรรมการกลุ่มสี ตลอดจนหน่วยงานส่วนราชการต่างๆ ที่ได้เอื้ออาทร ต่างๆสำหรับพวกเราในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ขอขอบคุณในน้ำใจของบรรดาผู้ปกครองฝากบอกท่านด้วยที่ท่านได้มาร่วมประชุมในวันนี้ และก็ได้นำเงินมาสมทบการทำพระบุญทอดผ้าป่า ได้จำนวนหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจแล้ว โอกาสสุดท้ายนี้ ก็ขอให้พวกเราทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ หากว่าคิดมุ่งหมายสิ่งใดที่จะเป็นความดีงามให้กับตัวเองแล้ว ก็ขอให้ เทพยดาฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุณพระศรีรัตนตรัยจงประทานพรให้พวกเราประสบความสำเร็จทุกคน และขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วขอปิดการแข่งขันกรีฑาสี โรงเรียนม่วงไข่พิทยาคม ปีการศึกษา 2512 ณ บัดนี้ครับ
นักกีฬาทั้งหมด ขวาหัน